สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยอยู่ที่งานกาชาด100 ปีนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ เพื่อนๆคนไหนคะที่ยังไม่ได้มายังมีเวลามากันได้นะ งานปิด4 ทุ่มค่ะ เราไปดูบรรยากาศในงานกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดถ่ายรูป ป้ายงานกาชาด100 ปีนะ ใครมาก็แวะมาถ่ายตรงนี้กันได้ค่ะ แล้วก็มีดนตรีสดเล่นตรงนี้ด้วยนะคะ และใกล้ๆกันก็จะมีจุดเช่าชุดไทยให้ไปถ่ายรูปกันในงานนะคะ เราแวะมากินไมโลรถโรงเรียนกันนะคะเพื่อนๆ มาต่อกันโซนอาหารค่ะ ขนมปังแลบลิ้น มีซูชิวังหลังนะ ใครชอบกินก็แวะมาได้ค่ะก๋วยจั๊บยวน มีหลายร้านเลยนะคะเนี่ย โรตีชาชักค่ะ แถวตรงนี้นะคะก็จะมีที่นั่งสำหรับทานอาหารกว้างอยู่นะคะบริเวณนี้
เพื่อนๆเราได้ของมาวันนี้ได้แต่ขนมของสวนดุสิตนะ แล้วก็เนยกรอบ ถ้าเกิดใครนะคะอยากมางานกาชาดนะ ก็มีถึงวันที่ 18 ธันวานะ เปิดตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 ทุ่มนะ ตอนนี้เราอยู่จนตลาดปิดแล้วแหละ เดี๋ยวเรากลับก่อนนะ บ๊ายบาย